ครับสวัสดีครับวันนี้ถั่วแระแวะพาเที่ยวนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่น่าสนุกมากเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าบรรยากาศของสวนนงนุชเป็นยังไงตั้งแต่ทางเข้ามาเลยนะครับพบปะอะไรบ้างนะครับ และที่ผมมายืนอยู่ตรงนี้ก็คือเราถึงแล้วนะครับสวนนงนุชครับอันนี้เป็นจิ๊บๆนะครับน้ำจิ้มเท่านั้นเองแต่ระยะทางที่ขับมานี่ก็ดูเอานะครับขนาดลานจอดรถนี่ผมว่าใหญ่โตมโหฬารมากนะครับ แล้วก็นี่ก็คือมุมหนึ่งของ Garden Center ซึ่งเป็นเรื่องราวของต้นไม้แต่ข้างในนี้ครับอย่างกับบขส.เลยนะครับที่เราลงรถเมื่อกี้นี้ ใหญ่โตจริงๆครับสวนนงนุชเพราะนั้นวันนี้ถั่วแระจะพาเที่ยวสวนนงนุชนะครับว่ามีอะไรน่าเที่ยวน่าชมบ้างเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าถั่วแระ แวะพาเที่ยว